สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราขอเสนออีกหนึ่งสถานที่ให้บริการของบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ Central Unity กรุ๊ปเซอร์วิส จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในการนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศไทย โดยเราได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารตลาดสี่มุมเมือง ให้เป็นผู้ดำเนินการจัดทำเอกสาร และจัดหาแรงงานให้แก่แผงค้าและแรงงานต่างด้าวในตลาดสี่มุมเมือง สำนักงานตั้งอยู่ที่ศูนย์แรงงานตลาดสี่มุมเมือง มีพนักงานคอยให้บริการพร้อมล่ามภาษาเมียนมา และภาษากัมพูชา บริษัทของเราให้บริการที่มีคุณภาพและเป็นมืออาชีพในการจัดหางานสำหรับคนต่างด้าวที่ต้องการทำงานในประเทศไทย โดยเรามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างโอกาสให้กับผู้ที่มีทักษะและความสามารถจาก เพื่อให้สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตลาดแรงงานไทย เราได้มีการคัดเลือกและประเมินคุณสมบัติของผู้สมัครอย่างรอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ที่เรานำเสนอให้กับผู้ว่าจ้างมีความเหมาะสมและตรงตามความต้องการ นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญกับการให้คำปรึกษาและการสนับสนุนให้แรงงานได้ทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นายจ้างสบายใจและปลอดภัยตลอดกระบวนการทำงาน เพื่อให้ทั้งบริษัทและคนต่างด้าวได้ทำงานด้วยความพึงพอใจสูงสุด หากคุณกำลังมองหาความช่วยเหลือในการจัดหาแรงงาน จัดทำใบอนุญาตทำงาน หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำงานของคนต่างด้าวในประเทศไทย อย่าลืมติดต่อเราที่แอดไลน์ @mou101 ทีมงาน Central Unity กรุ๊ปเซอร์วิส จำกัดนะคะ เราพร้อมที่จะให้บริการคุณด้วยใจค่ะ